วันนี้เราจะมาเปิดพิมพ์เขียวอาชีพเสริมสำหรับปี สองพันยี่สิบหก กันครับ มาดูกันว่าท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้มีลู่ทางไหนบ้าง ที่จะไม่ได้แค่ช่วยให้เรารอด แต่จะพาให้รุ่งไปเลย เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญที่ผมเชื่อว่าตอนนี้อยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลย โลกมันหมุนไปเร็วเหลือเกิน แล้วเราจะไปทางไหนกันต่อ โดยเฉพาะเรื่องปากท้อง เรื่องรายได้เสริมเนี่ย หลายคนก็คงกำลังมองหาลู่ทางใหม่ๆ ที่มันมั่นคง แล้วก็เติบโตได้จริง ๆ ใช่ไหมครับ คือก่อนที่เราจะกระโจนไปหาคำตอบว่าจะทำอะไรดี สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยก็คือต้องเข้าใจภาพใหญ่กันก่อน ว่าตอนนี้มีพลังอะไรที่กำลังขับเคลื่อนอนาคตของการทำงานอยู่บ้าง และนี่คือภาพรวมของมันครับ โอกาสใหม่ ๆ ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มันมาพร้อมกับสิ่งที่เราเรียกว่า คลื่น สาม ลูกใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนโลกเลย คลื่นลูกแรกคือ เอ ไอ ที่กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว สอง คือ Silver Economy หรือเศรษฐกิจของผู้สูงวัยที่กำลังซื้อสูงมาก และ สาม คือความโหยหาในความจริงใจ หรือ Authenticity ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คลื่น สาม ลูกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ภัยคุกคามนะ แต่ต้องมองว่ามันเป็นเหมือนกระแสน้ำที่กำลังพัดพาโอกาสดีๆ แล้วก็อาชีพเสริมใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นมากๆ เข้ามาหาเราต่างหาก เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันแล้ว ว่าคลื่นทั้ง สาม ลูกที่เราว่ามาเนี่ยมันจะแตกแขนงออกมาเป็นอาชีพเสริมที่น่าสนใจอะไรได้บ้าง จากภาพนี้จะเห็นได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับว่า เทรนด์ใหญ่ทั้ง สาม ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Silver Economy หรือ Authenticity เนี่ย มันไม่ได้อยู่แยกกันนะครับ แต่มันเชื่อมโยงกัน แล้วก็แตกยอดออกมาเป็นกลุ่มอาชีพเสริมที่น่าจับตามองมาก ๆ ถึง ห้า กลุ่มด้วยกัน มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลย กลุ่มที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของ เอ ไอ อาชีพแรกเรียกว่า เอ ไอ Implementation Specialist ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือว่าพวกร้านค้าออนไลน์ต่างๆ เนี่ย เจ้าของเขารู้นะว่า เอ ไอ มันมีประโยชน์ แต่ไม่มีเวลาหรือไม่มีทักษะพอที่จะเอาไปใช้จริง ๆ จังๆ คนกลุ่มนี้แหละครับที่จะทำหน้าที่เหมือนเป็นล่าม คอยแปลภาษา เอ ไอ ให้กลายเป็นเครื่องมือที่ธุรกิจเล็ก ๆ เอาไปใช้ได้จริง ๆ หน้าที่หลักๆ เลยก็คือการเข้าไปช่วยวางระบบง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อน อย่างเช่น ตั้งค่าให้ ChatGPT ช่วยร่างอีเมลตอบลูกค้าอัตโนมัติ หรือสอนวิธีใช้ เอ ไอ สรุปยอดขายรายวันอะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งมันช่วยให้ธุรกิจประหยัดทั้งเวลาและต้นทุนได้แบบมหาศาลเลย แล้วจะบอกว่าตลาดตรงนี้เนี่ยยังใหญ่และยังต้องการคนที่มีทักษะแบบนี้อีกเยอะมากๆเลยครับ อาชีพที่ สอง ในกลุ่มนี้ก็คือ เอ ไอ Art and Asset Creator หรือนักสร้างสรรค์งานภาพแบบเฉพาะทางครับ คือทุกวันนี้ใครๆก็สร้างภาพด้วย เอ ไอ ได้ใช่ไหมครับ แต่คนที่สร้างแล้วเอาไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้จริงๆ เนี่ยยังมีน้อยอยู่ บทบาทนี้ก็คือการใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือสร้างแบบร่างขึ้นมาก่อน แล้วใช้ฝีมือของคนเรานั่นแหละครับ มาขัดเกลาให้มันสมบูรณ์แบบ จุดที่สร้างมูลค่าจริง ๆ คือการผสมผสานความเร็วของ เอ ไอ เข้ากับทักษะของมนุษย์ อย่างเช่น การ retouch การจัดองค์ประกอบภาพ เพื่อให้มันตอบโจทย์ตลาดที่ต้องการงานคุณภาพสูงในจำนวนมาก ๆ แล้วก็ต้องใช้เวลาอันสั้น อย่างเช่นวงการเกม หรือวงการโฆษณาเป็นต้นครับ ต่อมาเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์เทรนด์เศรษฐกิจวัยเก๋าหรือ Silver Economy กันบ้าง นั่นก็คือ Senior Concierge ครับ พูดง่ายๆก็คือผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยอำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุ อย่างเช่นการพาไปหาหมอตามนัด ซึ่งหัวใจสำคัญที่สุดของงานนี้เลยนะ คือความไว้วางใจครับ คืออาชีพเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของลูกหลานวัยทำงานที่อาจจะไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่ได้แบบเต็มที่นะครับ มันเป็นบริการที่ต้องการความน่าเชื่อถือ ความรับผิดชอบ แล้วก็ความใจเย็นมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็รู้กันดีว่า เอ ไอ ยังไงก็ทำแทนไม่ได้แน่นอน อีกอาชีพหนึ่งในกลุ่ม Silver Economy ก็คือ Home Retrofitting Consultant หรือที่ปรึกษาด้านการปรับปรุงบ้านเพื่อความปลอดภัยของผู้สูงวัยครับ บทบาทนี้ก็คือการเข้าไปประเมินความเสี่ยงต่างๆ ในบ้าน แล้วก็ให้คำแนะนำในการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยมากขึ้น ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนเลยครับ จากพื้นกระเบื้องที่มันลื่นๆ ในห้องน้ำก็อาจจะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นพื้นที่กันลื่น แล้วก็ติดตั้งราวจับ หรือการเพิ่มแสงสว่างในจุดที่จำเป็น การให้คำปรึกษาแบบนี้มันช่วยป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นเหมือนฝันร้ายของทุกครอบครัวได้เลย มาถึงอาชีพสุดท้ายที่ตอบรับเทรนด์ที่คนยุคนี้โหยหาความจริงใจ นั่นก็คือ ยู จี ซี Creator ครับ นี่คือนักรีวิวที่แบรนด์จ้างให้สร้างคอนเทนต์วิดีโอสั้นๆ ที่ดูสมจริง เป็นธรรมชาติสุดๆ เหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังเป๊ะๆเลย แล้วก็ส่งไฟล์วิดีโอนั้นให้แบรนด์เอาไปใช้โดยตรง เอ แล้วทำไมแบรนด์ถึงต้องการคอนเทนต์แบบนี้ล่ะ คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะโฆษณาที่ดูไม่เหมือนโฆษณาเนี่ยมันสร้างยอดขายได้ดีกว่าไงครับ ที่น่าสนใจที่สุดคือ อาชีพนี้ไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามเยอะเลยนะครับ ขอแค่มีความสามารถในการเล่าเรื่องที่มันดูน่าเชื่อถือ เป็นธรรมชาติแค่นี้ก็พอแล้ว เอาละพอเรารู้แล้วว่าทำอะไรดีคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะทำยังไงให้สำเร็จล่ะ ซึ่งมันมีเคล็ดลับสำคัญอยู่ สอง ข้อที่จะช่วยให้เส้นทางอาชีพเสริมของเราเนี่ยไปได้ไกลกว่าเดิม นี่คือกุญแจ สอง ดอกสู่ความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบหก เลยครับ หนึ่ง คือการพัฒนา Micro Skill หรือทักษะเฉพาะทางที่มันลึกมาก ๆ และ สอง คือการใช้กลยุทธ์แบบไฮบริดที่ผสมผสานโลกออนไลน์กับออฟไลน์เข้าด้วยกัน เรามาดูเรื่อง Micro Skill กันก่อนครับ ภาพนี้เปรียบเทียบได้ดีมาก ๆ แทนที่จะบอกกว้าง ๆ ว่าเป็นช่างภาพ ลองเจาะจงลงไปเลยครับว่า เชี่ยวชาญการจัดแสงถ่ายภาพอาหารสำหรับ Delivery โดยเฉพาะ เห็นไหมครับ การเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเล็ก ๆ เนี่ยมันจะทำให้เราโดดเด่น แล้วก็มีมูลค่าสูงขึ้นมาก ๆ เลย และนี่คือกลยุทธ์ไฮบริดครับ ไม่ว่าอาชีพเสริมของเราจะเป็นบริการแบบออฟไลน์แค่ไหนก็ตามนะ การสร้างตัวตนและความน่าเชื่อถือบนโลกออนไลน์ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ๆ อยู่ดี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าทำอาชีพ Senior Concierge ซึ่งเป็นงานออฟไลน์ ก็ควรจะทำช่อง TikTok แชร์เกร็ดความรู้เรื่องการดูแลผู้สูงอายุไปด้วย เพื่อสร้างความไว้วางใจแล้วก็ดึงดูดลูกค้าไปในตัว สรุปง่ายๆ ก็คือ โลกของการทำงานในปี สองพันยี่สิบหก นั้นเต็มไปด้วยโอกาสครับสำหรับคนที่พร้อมจะปรับตัว และก็มองเห็นช่องว่างตรงนั้น อย่าปล่อยให้ความกลัวมาเป็นอุปสรรคในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเลยครับ
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ จากไอเดียทั้งหมดที่เล่ามานี้ เส้นทางสู่การรุ่งในปี สองพันยี่สิบหก ที่ใช่สำหรับแต่ละคนคืออะไร ลองเอาไอเดียพวกนี้ไปปรับใช้ แล้วก็เริ่มต้นลงมือทำกันตั้งแต่วันนี้ได้เลยครับ